สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สูตรและฟังก์ชันเพื่อการคำนวณการคำนวณในเวิร์กชีตการใช้เวิร์กชีตเก็บข้อมูลต่างๆนอกจากข้อมูลปกติที่พิมพ์ลงไปแล้วความสามารถในการทำงานที่โดดเด่นของ microsoft excel คือการคำนวณค่าของข้อมูลที่เก็บไว้ในเวิร์กชีตการคำนวณค่าต่างๆ สามารถคำนวณได้ตั้งแต่พื้นฐานทั่วไปเช่นการคำนวณด้วยวิธีบวกลบคูณหารจนถึงการคำนวณขั้นสูงหากต้องการใช้งานการคำนวณตามข้อมูลเฉพาะเจาะจ,จงซึ่งผู้ใช้ก็สามารถสร้างสูตรคำนวณขึ้นมาได้เองค่ะฟอร์มูลานะคะหรือว่าสูตรคือการแสดงรูปแบบของนิพจน์การคำนวณซึ่งรูปแบบนี้จะถูกคำนวณโดย Microsoft Excel โดยอาจ เกิดจากเครื่องหมายค่าตัวเลขรวมทั้งตำแหน่งเซลล์ที่ถูกเก็บเช่นการคำนวณค่าในเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมาคำนวณในวิธีด้วยวิธีการบวกลบคูณหรือหารกับค่าคงที่หรือค่าอื่นๆในเซลล์ต่างๆ Microsoft Excel กำหนดสูตรในรูปแบบของสมการได้ดังนี้ในสมนการหนึ่งจะมีเครื่องหมายเท่ากับเป็นตัวเริ่มต้นระหว่างกาัน ระหว่างสมการหรือสูตรนอกจากนี้ยังสามารถใช้ตำแหน่งของเซลล์ของข้อมูลที่ต้องการนำมาอ้างอิงในการนำมาคำนวณได้โดย microsoft excel จะทำการเปลี่ยนค่าของสูตรไปตามค่าที่เก็บในเซล์ลนั้นๆเช่นถ้า d 1 0แทนค่าด้วย40และ d 1 1แทนค่าด้วย60ในสูตรของ เซล f สิจะเป็นการบวกกันระหว่าง d 1 0และ d 1 1ดังนั้นผลลัพธ์จึงออกมาเป็น100ค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องเครื่องหมายที่ใช้ใน microsoft excel 2013นนะคะเริ่มจากเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะคะจะมีตัวดำเนินการเลขคณิตนะคะก็คือเครื่องหมายบวกนะคะก็หมายถึงการบวก เครื่องหมายลบก็หมายถึงการลบเครื่องหมายดอกจันหมายถึงการคูณเครื่องหมายทับหมายถึงการหารเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะคะหมายถึงการคิดค่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เครื่องหมายหมวกนะคะจะเป็นเลขชี้กำลังนะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะเท่ากับ5บวก4ก็ผลลัพธ์ก็จะเป็น9นะคะเท่ากับ50ลบ40ผลลัพธ์ก็จะเป็น10บ เท่ากับ50,40คูณผลลัพธ์จะเป็น2000เท่ากับ50หาร40ผลลัพธ์จะเป็น1.25เท่ากับ4 0เปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์ก็จะเป็น0.4เท่ากับ3ยกกำลัง3ผลลัพธ์จะเป็น27นะคะต่อไปนะคะเป็นเครื่องหมายในการเปรียบเทียบนะคะจะมีตัวดำเนินการเปรียบเทียบนะคะก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะแล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดูตัวอย่างนะคะผลลัพธ์นะคะ,ลลนะคะในการใช้เครื่องหมายในเดินในการดําเนินการแบบเทียบนะคะจะให้ค่าที่เป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จเท่านั้นนะคะก็คือ true หรือว่า false นะคะตามตัวอย่างนะคะในเซลล์ A17 นะคะ กับเซ B 1 7นะคะถ้าใช้เครื่องหมายเท่ากับก็คือผลลัพธ์ก็คือจะเป็น False นะคะเพราะว่าค่าเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะถ้าใช้เครื่องหมายมากกว่านะคะก็จะผลลัพธ์จะเป็น False หรือว่าเป็น True เหมือนกันนะคะแล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าผลลัพธ์จะเป็น True นะคะเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับก็จะเป็น True หรือว่า False นะคะเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะเครื่อง คนเราก็จะเป็น True นะคะแล้วก็เครื่องหมายไม่เท่ากับก็จะเป็น True เหมือนกันเพราะว่าค่า2ค่ามันไม่เท่ากันนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องหมายในการอ้างอิงนะคะมีอยู่2ตัวนะคะก็คือเครื่องหมายคลอนนะคะจะบอกช่วงข้อมูลนะคะเครื่องหมายคอมมาจะบอกเซลล์ข้อมูลที่ไม่ติดกันนะคะทีนี้เรามาดูลำดับความสำคัญในการทำงานนะคะของ Microsoft Excel นะคะ จะเริ่มจากทําในวงเล็บก่อนนะคะแล้วก็จะทําที่เครื่องหมายเปอร์เซนต์นะคะเครื่องหมาย,ยกกําลังนะเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารเครื่องหมายบวกและเครื่องหมายลบนะคะแล้วก็เครื่องหมายเอนแล้วก็พวกสัญลักษณ์การเปรียบเทียบต่างๆนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะในเซลล์ C36 นะคะก็คือเราใช้สูตรที่ ะะเท่ากับ a 3านะคะก็คือ3 A 37ก็คือ2นะคะแล้วก็ A 38คือ6นะคะตัวนี้นะคะจะได้ผลลัพธ์เป็น15นะคะเพราะว่าใน excel นะคะเขาจะเอา,อาตัวคูณนะคะในนี้นะคะมันจะมีคูณกับบวกนะคะตัวคูณก็จะขึ้นก่อนก็จะเอา2คูณด้วย6นะคะแล้วก็บวกด้วย3 สองคูณ6ได้12บวก3เป็น15นะคะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะถ้าเราใส่ตัววงเล็บนะคะให้กับสรรมการหรือว่านิพจน์นะคะ,ะโดยที่วงเล็บ a 36แล้วก็บวกด้วย a 37ก็คือเอา3นะคะบวก2ก่อนนะคะแล้วก็คูณด้วย่า38นะคะค่าผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ30เพราะว่าตัวมันจะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะตามตัวดําเนินการนะคะมันจะทําในวงเล็บก่อนแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตามลาดับเหล่านี้นะคะการพิมพ์สูตรลงในเซลล์สามารถทําได้2วิธีค่ะวิธีที่1การพิมพ์ข้อมูลโดยใช้ค่าคงที่สามารถทําได้ดังนี้ค่ะคลิกที่ตําแหน่งเซลทําการพิมพ์สูตร หลังจากนั้นให้คลิกที่เครื่องหมายถูกบนฟอร์มูล b าบาร์หรือกด enter ผลลัพธ์ก็จะได้ตามสูตรที่เราพิมพ์ลงไปวิธีการที่สองคือการพิมพ์ข้อมูลโดยการอ้างอิงเซลสามารถทำได้ดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกคลิกที่ตำแหน่งเซลทำการพิมพ์สูตร ทั้งเซลมานะคะหลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่มเครื่องหมายถูกบนรฟมลาบาหรือว่ากดแป้น enter บนแป้นพิมพ์ค่ะเราจะได้ผลลัพธ์ตามสูตรที่เราต้องการการคัดลอกสูตร สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ1คลิกที่สูตรต้นฉบับ2เลื่อนเมาส์ไปชี้ที่มุมล่างขวาเซลล์หรือว่า fill handle 3ลากเมาส์ที่เป็นเครื่องหมายบวกเพื่อคัดลอกสูตรตามทิศทางผลลัพธ์ที่ต้องการ